เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตอนที่เราหลับตาลงไปในแต่ละคืนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้เราจะออกเดินทางเข้าไปสำรวจโลกอันน่าทึ่ง ของการนอนหลับและความฝันกันครับ เพื่อไขปริศนาให้ได้ว่า สมองกับร่างกายของเราทำอะไรกันแน่ ในตอนที่เราไม่ได้สติ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลยดีกว่า ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองตอนที่เราหลับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าความจริงแล้วสมองเราอาจจะยุ่งยิ่งกว่าตอนที่เราตื่นซะอีก เรื่องนี้อาจจะน่าทึ่งนิดนึงนะครับ รู้ไหมครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เราใช้เวลาไปกับการนอนหลับถึง หนึ่ง ใน สาม ของชีวิตทั้งหมดเลยนะ คิดดูสิครับ ถ้าเราอายุ เก้าสิบ ปีเนี่ย เท่ากับว่าเรานอนไปแล้ว สามสิบ ปีเต็มๆ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยว่า การนอนหลับเนี่ย มันต้องสำคัญกับชีวิตเราแบบสุดๆ เลยล่ะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจส่วนแรกกันเลย โลกเร้นลับแห่งการนอนหลับ คือการนอนหลับเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายกับสมองของเราเนี่ย active มากๆเลย พูดง่ายๆก็คือมันมีหน้าที่หลักๆ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือ ซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอไปในแต่ละวันเนี่ยแหละครับ ส่วนอย่างที่ สอง ก็คือจัดระเบียบสมอง โดยเฉพาะเรื่องความทรงจำของเรา ต่อไปเราจะมาเจาะลึกการเดินทางในแต่ละคืนกัน นั่นก็คือการท่องไปในวงจรการนอนครับ แล้วไอ้วงจรการนอนหลับเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเหมือนกับโปรแกรมการนอนที่เกิดขึ้นซ้ำๆครับ แต่ละรอบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงร้อยสิบ นาที แล้วในคืนหนึ่งเราก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ สี่ถึงห้า รอบด้วยกัน ทีนี้ลองมาดูแผนที่การเดินทางของเราคืนนี้กันครับ กราฟที่เห็นอยู่นี้เขาเรียกว่า hypnogram นะครับ จะเห็นเลยว่าเราไม่ได้หลับลึกเท่ากันตลอดทั้งคืนนะ แต่มันจะมีการขึ้นขึ้นลงลงผ่านด่านต่างๆ เป็นวงจรไปเรื่อยๆ และสังเกตไหมครับว่าไอ้ช่วงสีเข้มๆ ที่เป็นระยะ REM เนี่ย มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ตอนใกล้จะเช้า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละด่านเลย มาครับ ด่านแรกเลย เอ็น หนึ่ง หรือที่เรียกว่าระยะเคลิ้มหลับ อันเนี้ยคือระยะที่ตื้นที่สุดแล้วครับ เป็นเหมือนช่วงคาบเกี่ยวระหว่างตื่นกับหลับเลย ใครมาสะกิดนิดเดียวก็ตื่นแล้ว พอผ่านด่านแรกมาได้ เราก็จะเข้าสู่ระยะ เอ็น สอง ครับ ซึ่งจะเริ่มหลับลึกขึ้นแล้ว ช่วงนี้แหละครับ ที่หัวใจจะเต้นช้าลง อุณหภูมิร่างกายก็จะค่อยๆ ลดลง เป็นสัญญาณว่า เอาล่ะ ร่างกายกำลังจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนแบบจริงจังแล้ว และนี่คือด่านที่ลึกที่สุดครับ เอ็น สาม หรือระยะหลับลึก ตรงนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับอู่ซ่อมรถของร่างกายเลยครับ เป็นช่วงเวลาทองเลยนะ ที่ร่างกายจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างเนื้อเยื่อใหม่ใน แล้วก็หลั่ง growth hormone ออกมาเพื่อฟื้นฟูตัวเอง และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของแต่ละรอบครับ ระยะ R E M หรือ Rapid Eye Movement ตอนนี้ล่ะครับที่น่าสนใจมาก เพราะสมองเราจะกลับมาคึกคักทำงานหนักแทบจะเท่ากับตอนตื่นเลย และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นช่วงที่เราจะฝันเป็นตุเป็นตะ แล้วก็จำความฝันได้แม่นที่สุดด้วยครับ พอพูดถึง R E M ก็ต้องนึกถึงความฝันใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยในส่วนที่ สาม ว่าสมองของเราเนี่ยสร้างสรรค์เรื่องราวในความฝันได้ยังไงกัน จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาพบว่าความฝันเนี่ยมีหน้าที่หลักๆ อยู่ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ ช่วยจัดการเรื่องอารมณ์ อย่างที่ สอง ช่วยจัดระเบียบความทรงจำและอย่างที่ สาม คือ ช่วยแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ครับ มาดูหน้าที่แรกกันก่อน การเยียวยาทางอารมณ์ มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากค่ะว่า ความฝันเนี่ยทำหน้าที่เหมือนนักบำบัดข้ามคืน มันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ คือมันจะเอาเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจเรามาฉายซ้ำ แต่มันจะลดทอนความรู้สึกเจ็บปวดออกไปครับทำให้ความทรงจำนั้นยังอยู่ แต่ความรู้สึกแย่ๆ มันจางลง หน้าที่ที่ สอง คือการจัดระเบียบความทรงจำ ถ้าจะให้เห็นภาพไม่ง่ายนะครับ ก็คือสมองเราเนี่ยทำตัวเหมือนเสมียนจัดเอกสารตอนกลางคืนเลย มันจะเอาข้อมูลใหม่ๆ ที่เราเพิ่งเรียนรู้มาในตอนกลางวัน ไปเชื่อมโยงเข้ากับความทรงจำเก่าๆ ที่มีอยู่แล้ว เพื่อทำให้ความจำของเราเป็นระบบแล้วก็แข็งแรงขึ้นนั่นเอง และหน้าที่ที่ สาม นี่ โอ้โห น่าทึ่งมากเลยครับ คือการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก หลายอย่างเลยนะ มีจุดเริ่มต้นมาจากความฝัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของสารเบนซีน การค้นพบสารสื่อประสาท หรือแม้กระทั่งตารางธาตุที่เราท่องกันนั่นแหละครับ โอเค เราเห็นความสำคัญของการนอนแล้ว ทีนี้ แล้วถ้าการเดินทางยามค่ำคืนของเรามันสะดุดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการนอนหลับถูกรบกวน มาดูกันในส่วนที่ สี่ ครับ ปัญหาที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยก็คือ อาการนอนไม่หลับหรือ insomnia ถ้าตามหลักเกณฑ์ทางการแพทย์เลยนะครับ เขาจะหมายถึงการที่เราใช้เวลาเกิน สามสิบ นาทีกว่าจะหลับได้ หรือว่าตื่นกลางดึกและนอนต่อไม่ได้ หรือตื่นเช้าเกินไป แล้วก็ต้องมีอาการแบบนี้อย่างน้อย สาม คืนต่อสัปดาห์ด้วยนะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรานอนไม่หลับ อืม มันมาจากหลายอย่างประกอบกันเลยครับ มีทั้งปัจจัยภายในตัวเราเอง อย่างพันธุกรรม อายุ หรือนิสัยส่วนตัว แล้วก็มีปัจจัยภายนอกที่เป็นตัวกระตุ้น เช่น ความเครียด สภาพแวดล้อมหรือการเจ็บป่วย ไปจนถึงพฤติกรรมของเราเองเลย อย่างการติดมือถือก่อนนอน หรือการดื่มกาแฟตอนเย็นๆเนี่ยแหละตัวดีเลย โดยเฉพาะเรื่องความเครียดเนี่ยครับ มันไม่ได้แค่ทำให้นอนไม่หลับนะ แต่มันยังอาจจะนำไปสู่การฝันร้ายได้อีกด้วย ซึ่งผลก็คือ ถึงเราจะนอนครบ แปด ชั่วโมง ตื่นมาก็ยังรู้สึกเพลียๆไม่สดชื่นอยู่ดี เหมือนกับว่าไม่ได้นอนเลย เอาละครับ เมื่อเรารู้ปัญหาแล้ว ก็ได้เวลามาดูทางออกกันบ้าง ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาว่ากันด้วย ศาสตร์แห่งการนอนให้ดีครับ มาเริ่มกันที่เครื่องมือชุดแรกเลย คือการปรับพฤติกรรมของเราครับ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ พยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้เป็นเวลาเดิมทุกวัน แม้จะเป็นวันหยุดก็ตาม ต่อมาก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่เว้นช่วงก่อนนอนไว้สัก สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนกับแอลกอฮอล์อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนนอน และสุดท้ายลองสร้างกิจวัตรที่มันผ่อนคลายก่อนนอนดูครับ เครื่องมือชุดที่ สอง คือการจัดสภาพแวดล้อมในห้องนอนครับ พยายามทำให้ห้องนอนของเรามืดที่สุด เงียบที่สุด แล้วก็เย็นสบาย อุณหภูมิที่เขาแนะนำกันคือประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส แล้วก็พยายามใช้เตียงสำหรับการนอนกับเรื่องบนเตียงเท่านั้น อย่าเอามาทำงานหรือกินข้าวบนเตียง ตอนเช้าก็ออกไปรับแสงแดดสักหน่อย มันจะช่วยปรับนาฬิกาชีวิตของเราอ้อแล้วก็อีกอย่าง ถ้าตื่นมากลางดึก พยายามอย่ามองนาฬิกาครับ และสุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ในเมื่อสมองของเราเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แถมยังช่วยเยียวยาอารมณ์ให้เราได้ตอนที่เราหลับ แล้วคืนนี้เราจะมอบโจทย์อะไรให้สมองของเราไปช่วยจัดการดีล่ะครับ